คนที่อยากให้กลับมาเป็นคำถามยอดนิยมมาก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 หนูอยากดึงแฟนเก่าค่ะหนูเลิกกับเขาหนูจะดึงเขาได้ไหมมีวิธีดึงได้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งนะคะหนุ่มๆต้องขอตั้งคำถามนิดหนึ่งว่าทำไมเราถึงอยากให้เขากลับมาที่เราอยากให้เขากลับมาเนี่ยนะคะเพราะเรารักเขาหรือแค่รู้สึกว่าเรากลัวที่จะไม่เหลือใครครูขอถามกลับไปอีกหนึ่งคำถามว่าที่เราอยู่กับเขาเนี่ยเขาเคยทำดีกับเรามากพอไหมสิ่งที่เราจะทำในการดึงดูดความรักของเราข้อแรกเรา จะไม่ดึงดูดคนค่ะดึงดูดแฟนคนเนี้ยที่เพิ่งเลิกกับฉันไปเมื่อเราตั้งธงว่าเราจะดึงดูดคนเนี้ยเข้ามาเวลาที่เราจะทำกระบวนการดึงดูดหรือเวลาที่เราจะสร้างพลังงานดีๆเพื่อดึงดูดคนคนนี้มันจะทำไม่ได้มันจะรู้สึกต่อต้านการใช้กฎแรงดูดคือการที่เราไม่มองสิ่งที่มันเป็นโลกจริงตรงหน้าเช่นว่าฉันต้องการบ้านเป็นทรงโมเดิร์นแต่ทุกวันนี้ฉันยังอยู่อพาร์ตเมนต์อยู่ ถ้าเรายังรู้สึกว่า ฉันยังอยู่อพาร์ตเมนต์มันเป็นไปไม่ได้เราก็จะต่อต้านกระบวนการการใช้กฎแรงดึงดูดดังนั้นเนี่ยเราจึงไม่ดึงดูด คนเพราะเราจะต่อต้านว่าเขาเลิกกับเราไปแล้วค่ะแต่สิ่งที่เราจะต้องดึงดูดมันคือความรักค่ะทำไมครูจึงตั้งชื่อเพจว่าครูแอ้ KASINA สอนวิชาความรักและความสุขเพราะเนี่ยคือการสื่อว่าเราเกิดมาจากความรักและความสุขถามว่าถ้าครูไม่มีความรักและความสุขในการทำสิ่งนี้สอนทุกคนแบบนี้ครูจะสามารถดึงดูดทุกคนมาได้ไหมเพราะทุกคนก็ต้องการเข้าหาความรักและความสุขเช่นกันถ้าคุณอยากจะดึงดูดใครใดๆก็ตามเราจงตั้งธงตัวเองปักหมุด GPS เราเลยนะว่า ฉันต้องการดึงดูดความรักที่ดีต่อให้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่หรือใครก็ได้ที่จะตรงกับสิ่งที่ฉันต้องการมันก็ตอบโจทย์ความรักที่ดีของฉันได้ถูกไหมไม่ต้องเป็นคนเดิมก็ได้ให้เรานึกอยู่เสมอว่าอะไรที่มันเป็นความสุขมันจะไหลมาสมมุติเราเองเนี่ยคบกับคนคนหนึ่งแล้วเรารู้สึกว่า เราไม่อยากอยู่กับคนนี้แล้วเราอยากมีคนใหม่มันก็บ่งบอกได้ว่าการที่เราอยู่กับคนคนนี้เราไม่ได้มีความสุขไงแต่ถ้าเราอยู่กับคนใหม่เราต้องได้ชีวิตที่ดีเราต้องมีความสุขเราต้องมีความรักที่ดีเราจึงเลือกที่จะไปกับคนใหม่ก็ตอบโจทย์ได้ว่าเรามักจะไหลไปหาความสุขเสมอข้อ2ก็คือสร้าง vibration ความสุขค่ะคุณต้องทำสิ่งนี้ให้ได้ถึงจะรอดการกระทำของเราทุกๆสิ่งอย่าง มันจะมีความสั่นสะเทือนภายในเป็นความรู้สึกให้กับเราความรู้สึกมันมีแค่บวกกับลบถ้าถามว่าเราคิดถึงเขาคิดถึงในทางที่เราอ่ะมันไม่ดี เรามันไม่มีคุณค่า นั่นเท่ากับว่าเรากำลังสั่นสะเทือนพลังงานลบออกไป ก็ออกมาที่คำพูดการกระทำผิวหน้าของเราผิวตัวของเราร่างกายของเราเสื่อมโทรมไป เพราะ vibration ไง เพราะคลื่นพลังงานของเราไง มันไม่ดึงดูด อย่าว่าแต่จะดึงดูดแฟนเก่าคนรักเก่าเลย ดึงดูดให้ตัวเองรักตัวเองได้ไหม เพราะฉะนั้นถ้าคิดจะอยากให้เขากลับมา กลับไปถามตัวเองว่าถ้าเขากลับมาแล้วเราจะมีความสุขไหม และหน้าที่ในการที่เราจะดึงดูดความรักที่คู่ควร นั่นก็คือหน้าที่ที่เราจะสร้างคลื่นพลังงานบวกของเรา พลังงานความสุข พลังงานความรัก ใครไม่ตอบโจทย์ให้ฉันสุข ฉันสุขด้วยตัวเองให้ได้ ฉันกลับมารักตัวเองให้ได้ แล้วเมื่อนั้นคุณจะสามารถดึงดูดใครก็ได้เข้ามาในชีวิตสำหรับวันนี้ bye bye กันก่อนฝากแชร์กันไปด้วยนะจ๊ะ แล้วก็มีคำถามอะไรก็ถามกันเข้ามาได้นะ รักทุกคนนะจ๊ะ บ๊ายบาย